สวยมากเลยค่ะพี่อุ่นน้องเอื้อน้องเอื้อมีอยากแบ่งให้น้องเอื้อสักดอกได้ไหมครับพี่
ไม่ได้
ลาไม่ได้เหรอเอื้อ น้องเอื้อขา อ่ะลองทัดหวยน้องเอื้อได้ไหมพี่ทัดเป็นไหมน้องเอื้อเดี๋ยวทัดให้พี่อุ่นทัดดอกไม้ให้ไหมสวยๆนะ
ไม่เอา
สวยนะ ทัดให้พ่อหน่อย ทำได้ไหม ได้ไหม
ไม่เอามาให้ทัด
เอ้าเหรอไม่ให้ทัดเหรอแล้วเก็บมาทำไมคะเนี่ย
คนเอามาเอาไปปลูก
ปลูกได้ ไม่ได้ปลูกไม่ได้นะดูดอกมันนะคะ
จบ
นั่นน่ะสวยไหม ดูคนลงไม่เป็น คนลงไม่เป็นทำไงคะเนี่ย โอ้ยตัวเท่าพี่ให้พี่อุ้มลงเยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลย สวยนะเนี่ย action สวยนะเนี่ย เดี๋ยวนี้คนขึ้นมาแล้วก็ลงไม่เป็นดูนะ
พ่ออันนี้อุ่นเก็บให้พ่อกับแม่นะ
โอ้ยไม่ ต้องดีใจมากๆเลยค่ะ ไม่ดีใจมากเลยเนี่ย
มา
เดี๋ยวใครจะเป็นหมาป่าใครจะเป็นลูกแกะคะเนี่ยวิ่งไล่กันนะน้าเอื้อกับพี่อุ่นเนี่ยใครจะเป็นหมาป่าลูกแกะ
ไม่อยากเล่นอย่างเงี้ย
เป็นยังไง
เล่นอุ้มน้องอ่ะ
อ๋อนี่ไงน้องให้เล่นอุ้มอยู่เนี่ย อ่ะ
ดูน้อง เหนื่อยจริง อีกแล้วเนาะ หัวเราะ ต้องอ่ะ
อ๋อตกตุ้มเลย ตกตุ้มเลย
ขึ้น
ลุกขึ้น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 ค่ะ
โอ้ลุกขึ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกอ่ะ
น โอ้
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรลุกขึ้นมา
โหนิดหน่อย โอ้นิดหน่อยอ่ะนิดหน่อย
อ่ะลุกเดี๋ยวมันจะเกงจะเปื้อนนะคะเนี่ยเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่ะเนี่ย
นิดหน่อยโอ้
น้องเอ้ยอยากง่วงหรือยังอยากง่วงยัง
โอ้นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะ
อยากง่วงยังคะ
นิดหน่อย ค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บ เอามา มาเอาเพื่อห้างหัวเราะนะ
ต้องบอกว่าพี่อุ่นอุ้มหน่อยเราไม่ร้องแบบนี้ค่ะพี่อุ่นอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอย่างนี้ เฮ้ยพี่มาเล่นสเก็ตบอร์ดกันเห็นไหมน่ะ พี่เล่นสเก็ตบอร์ดกับเตะลูกบอลกันอุ่นไปดูไหม
เหนื่อย
ดูไหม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  นู่นนู่นพี่เข้ามาแล้วเห็นไหมน่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาให้
โอ้ดอกไม้พี่อุ่นให้มานะคะเนี่ย
นอน